ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประชาชนเนี่ย นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลท่านก็ยังบอกเลยนะครับ ว่าสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ย ตามความเหมาะสม หมายถึง พูดถึงการแต่งกาย รวมถึง แม้กระทั่งสถานบันเทิงสถานบริการต่างๆ ท่านก็ไม่ได้ห้ามนะครับหมายถึงรัฐมนตรีก็ไม่ได้มีมติห้ามแต่ประการใด แต่ขอให้ใช้ดุลพินิจตามความเหมาะสม หมายความว่า ท่านเชื่อในหลักที่เป็นวิจารณญาณของพี่น้องประชาชน ผู้ประกอบการ ว่าความเหมาะสมอะไร เปรียบเสมือนเราต้องสูญเสียญาติผู้ใหญ่ที่เคารพรักเป็นอย่างยิ่ง เราก็จะรู้ว่าเราควรจะทำอะไรอย่างไรแค่ไหน อันนี้คือคำพูดท่านนายกรัฐมนตรี กรณีประชาชนเนี่ยไม่ได้มีกำหนดเสียด้วยซ้ำไปนะครับ เพียงแต่ถ้าจะมีจากคำร้องขอของท่านนายกเองในนามอนุทินชาญวีรกูลก็คือประชาชน ท่านขอให้แต่งกายไว้ทุกข์ในชุดสีดำหรือชุดสีขาว เป็นเวลา เก้าสิบ วันแต่ถ้าไม่ได้ ก็ขอความร่วมมือในนามนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่ในนามมติคณะรัฐมนตรีแต่ประการใด ให้อย่าแต่งกายด้วยสีฉูดฉาด อ่านี่ก็เป็นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นสรุปเนี่ยเฟิร์น ข้อที่หนึ่ง จากประกาศสำนักพระราชวัง ถ้า กรณีของพระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชบริพารในพระองค์
ค่ะ
ไว้ทุกข์เป็นเวลาหนึ่งปี
หนึ่งปี
อันนี้ก็ชัดเจนนะครับนั่นก็คือพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพารในพระองค์ กรณีของข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และเจ้าหน้าที่รัฐ มติคณะรัฐมนตรีกำหนดให้ไว้ทุกข์เป็นเวลาหนึ่งปี
ค่ะ
เป็นเวลาหนึ่งปี ส่วนประชาชนไม่ได้กำหนด ตามความเหมาะสม อ่าทีนี้ ประเด็นของคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย อาเฟิร์นลองหยิบมาดู คำสั่งกระทรวงศึกษาธิการซึ่งท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ ศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์มีไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้หน่วยงาน ในสังกัดรวมถึงสถานศึกษา คือข้อที่หนึ่งอันนี้คือสิ่งที่เหมาะควร ให้หน่วยงานในสังกัดและสถานศึกษาทุกแห่งลดลงครึ่งเสาลดธงลงครึ่งเสาเป็นเวลาสามสิบวัน ข้อที่สองอันนี้คือปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรี ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาไว้ทุกเป็นเวลาหนึ่งปี แต่ข้อที่สามซึ่งทำให้เกิดประเด็น ขอความเห็นใจจากท่านรัฐมนตรีและกระทรวงศึกษาธิการอย่างน้อยก็จะมีผู้ประกอบการผู้ปกครองบางส่วน รวมถึงรองศาสตราจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
ค่ะ
นั่นก็คือข้อที่สามที่กำหนดว่า
ให้หน่วยงานในสังกัดและสถานศึกษาทุกแห่ง งดจัดกิจกรรมที่มีบรรยากาศรื่นเริงทุกประเภทเป็นเวลาหนึ่งปีค่ะ
นี่ฮะ ให้หน่วยงานในสังกัด ซึ่ง หน่วยงานในสังกัดก็เข้าใจได้ ถ้าเป็นกรณีผู้ใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องถือปฏิบัติตามข้อสอง
ค่ะ
แต่กรณีของสถานศึกษาเนี่ย สถานศึกษาทุกแห่งซึ่งก็หมายถึงโรงเรียน
ค่ะ
งดจัดงานที่มีบรรยากาศรื่นเริงทุกประเภท เป็นเวลาหนึ่งปี อันนี้เนี่ยจะเป็นประชาชนละ
ค่ะ
เพราะ ถ้าคุณครูกับท่านผู้อำนวยการหรือเจ้าหน้าที่ ก็ถือปฏิบัติตามนั้นคือหนึ่งปี
ค่ะ
แต่กรณีของนักเรียนเนี่ยถือเป็นประชาชน แล้วก็ยังเป็นเด็ก เพราะฉะนั้นประเด็นก็คืออย่างอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เนี่ยท่านบอกว่า เวลามันยาวเกินไปคือหนึ่งปี หนึ่งปี อาจารย์เจษฎาอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาท่านก็เลยเห็นว่าหวังว่ากระทรวงศึกษาเนี่ย จะลดวัน ลดจำนวนวัน ที่ห้ามจัดงาน บรรยากาศลักษณะที่มีความรื่นเริงในโรงเรียน จากหนึ่งปีลงมาเป็นสามสิบวัน เห็นใจเด็กๆและนักเรียน นั่นเองท่านผู้ชมฮะ ข้อนี้เนี่ย ประเด็นจึงอยู่ที่เวลา
ค่ะ
ถ้าฟังอย่างนี้ถ้าถามใครต่อใคร หนึ่งเดือน มันก็เป็นเรื่องที่สมควรแก่เหตุผลนะ
ค่ะ
สามสิบวันเนี่ย
ค่ะ
แต่ถ้าหนึ่งปีมันอาจจะมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นได้
ค่ะ
จากกรณีที่อย่างที่บอกไปนะครับท่านผู้ชม นั่นก็คือ มันจะกินช่วงเวลาตั้งแต่ยี่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกแปด ต่อเนื่องยาวไปถึง ยี่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกเก้า
ปีหน้าเลยค่ะ
ในระหว่างนี้ อาจถ้าจะมีประเด็นหนึ่งเดือนหรือสามสิบวัน อาจจะคาบเข้าไปในช่วงลอยกระทงซึ่งไม่มีปัญหา
ค่ะ
โรงเรียนก็สามารถจะงดกิจกรรมที่มีลักษณะเป็นความรื่นเริง
ค่ะ
แต่ ปกติโรงเรียนอาจจะมีกรณีของการจัดงานนางนพมาศอย่างเงี้ย
ประกวดนางนพมาศ
ก็อาจจะงด
ค่ะ
นะแต่ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาส
ยี่สิบห้าธันวา
ปีใหม่
ปีใหม่ สิ้นปี
ปีใหม่ และที่สำคัญที่สุดคือวันเด็ก
ค่ะ
วันเด็ก ใครก็ทราบ วันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม เป็นวันเด็กแห่งชาติ แน่นอน ในเวลาต่อมาเนี่ย ถ้าปลัดกระทรวงก็ดี ท่านรัฐมนตรีก็ดี ออกมายืนยันเนี่ยถ้าเราจะไปดู ปลัดกระทรวงศึกษาธิการว่ายังไง ท่านสุเทพแก่งสันเทีย ท่านชี้แจงเนี่ยนะฮะ ประเด็นที่ระบุว่ามีการขอความร่วมมือให้งดกิจกรรมที่มีบรรยากาศรื่นเริงในสถานศึกษาหรือโรงเรียนเพื่อความชัดเจนในการปฏิบัติงาน ท่านก็ชี้แจงถึงความหมายและขอบเขต ว่า ข้อที่หนึ่ง
กิจกรรมที่ขอความร่วมมือให้งดจัดหมายถึงงานสังสรรค์ที่ไม่เป็นทางการ และงานบันเทิงที่มีความครื้นเครง เช่น งานสังสรรค์ศิษย์เก่า งานแสดงความยินดีในวาระต่างๆ งานเลี้ยงรับส่ง หรือว่าการแสดงดนตรีและคอนเสิร์ตค่ะ
อืม
สอง กิจกรรมที่ยังคงดำเนินการได้ ท่านยกตัวอย่างนะคะ กิจกรรมที่อยู่ในหลักสูตรการเรียนการสอนกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่จำเป็นต่อการพัฒนาผู้เรียนและบุคลากร
อืม
สาม แนวทางการปฏิบัติสำหรับกิจกรรมที่ดำเนินการต่อ ถึงแม้ว่ากิจกรรมตามข้อสองจะสามารถจัดได้ตามปกติ แต่เนื่องจากอยู่ในห้วงเวลาแห่งความอาลัย จึงใคร่ขอความร่วมมือให้ทุกหน่วยงานโปรดใช้ดุลยพินิจพิจารณาถึงความเหมาะสมของรูปแบบ และบรรยากาศในการจัดกิจกรรม โดยเน้นความเรียบร้อย สงบ และสำรวม เพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุดค่ะ
ปลัดกระทรวงศึกษาธิการยังบอกด้วยว่ากิจกรรมกีฬาสี
กิจกรรมเสริมทักษะวิชาการของนักเรียน หรือแม้กระทั่งกิจกรรมลูกเสือสามารถทำได้ตามปกติเลย
อืม
รวมถึงประเด็นการจัดประเพณีฟุตบอลจตุรมิตร สามัคคีของสี่โรงเรียน ที่ประกอบไปด้วยโรงเรียนสวนกุหลาบ โรงเรียนเทพศิรินทร์ โรงเรียนอัสสัมชัญ และโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ก็ยังจัดการแข่งขันกีฬาประเภทดังกล่าวได้ตามปกติเลย เพราะว่าถือเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรของผู้เรียนค่ะ
อ้าวนี่ก็อย่างที่บอกท่านก็ชี้แจง ถ้าดูรายละเอียดเนี่ย คือที่ขอให้งด งานสังสรรค์ที่ไม่เป็นทางการ งานบันเทิงที่มีความครื้นเครง เช่นสังสรรค์ศิษย์เก่า งานแสดงความยินดีในวาระต่างๆงานเลี้ยงรับส่ง หรือที่มีการแสดงดนตรีและคอนเสิร์ต อันนี้เนี่ยคือขอให้งด ขอความร่วมมือให้งด คือถ้ากระทรวงมีคำสั่งไปอย่างนี้เนี่ยอย่าใช้คำว่าขอความร่วมมือ
ค่ะ
โรงเรียนยังไงก็ต้องงด อาทีนี้มันตีความกันอย่างที่ว่าเนี่ย อาจเอาเป็นว่า ผมเข้าใจว่าถ้าเป็นกรณีของผู้ใหญ่ ซึ่งอาจจะหมายถึงคุณครู จะกิจกรรมงานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่อันนี้เนี่ยก็ควรจะงด
ค่ะ
ได้ หรือกรณีของอะไรนะ
งานเลี้ยงสังสรรค์ศิษย์เก่า
อ่าก็น่าจะได้อยู่ งดหมายถึงงดนะฮะ การแสดงความยินดีเช่นผอ.ย้ายมาเลื่อนตำแหน่ง
ค่ะ
ครู อันนี้งด ก็น่าจะเป็นกฎเกณฑ์ที่เป็นที่เข้าใจได้ตรงกันตามมติคณะรัฐมนตรี
หรืองานเกษียณไหมคะพี่ยุทธ
งานเกษียณ งานรับงานส่ง แต่มันจะมีประเด็นก็คือ อย่างเช่น เรียกว่าอะไรล่ะ วันเด็ก
ค่ะ
วันเด็กก็จะต้องไม่มีดนตรีเลย ไม่มีคอนเสิร์ตเลย
เพราะปกติกิจกรรมจะเยอะมาก
แล้วก็จะต้องไม่มีอะไรที่เป็นลักษณะของความรื่นเริง แต่มันเป็นกรณีของเด็กเพราะมันจะคาบเกี่ยว แม้กระทั่งช่วงปีใหม่
ค่ะ
คริสต์มาสอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย และแม้กระทั่งกิจการถ้าเราดูจากที่ท่านปลัดชี้แจงเมื่อวานเนี่ย ท่านบอก กิจกรรมที่ยังดำเนินการได้ ก็คือ กิจกรรมที่อยู่ในหลักสูตรการเรียนการสอน กิจกรรมเสริมหลักสูตรที่จำเป็นต่อการพัฒนาผู้เรียนและบุคลากร คืออะไร ลูกเสือ ใช่ไหม มีอะไรอีกไหม มีอีกไหม ลูกเสือ กีฬาสีไหม
กีฬาสีค่ะ ก็พัฒนาด้านกีฬาความสามัคคี
เออ สามารถดำเนินการได้ แต่ เนื่องจากอยู่ในห้วงเวลาแห่งความอาลัยก็ขอความร่วมมืออีก ให้ใช้ดุลพินิจพิจารณาถึงความเหมาะสมและรูปแบบ บรรยากาศจัดกิจกรรม โดยเน้นความเรียบร้อยสงบและสำรวม อาก็เป็นปัญหาอีก เป็นต้นว่า ลูกเสือผมคิดว่าได้เลย
ค่ะ
กิจกรรมที่จะเน้นความเรียบร้อยสงบสำรวม
ค่ะ
ก็จะงดเว้นกิจกรรมเล่นรอบกองไฟคงไม่มีปัญหา แต่กรณีกีฬาสีเนี่ยท่านผู้ชม ก็หมายถึง เรียบร้อยสงบและสำรวม ก็เป็นปัญหาอีก ท่านรัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการว่ายังไงเมื่อวานนี้ คนนฤมลพินโยสินวัฒน์ ท่านบอกว่า กิจกรรมที่ขอความร่วมมือให้งดจัดท่านก็ย้ำนี่แหละ
ค่ะ งานสังสรรค์ที่ไม่เป็นทางการและงานบันเทิงที่มีความครื้นเครง เช่นงานสังสรรค์ศิษย์เก่าหรืองานแสดงความยินดีรับส่ง ส่วนกิจกรรมการเรียนการสอนหรือกิจกรรมเสริมในหลักสูตรของนักเรียนสามารถดำเนินการได้ตามปกติค่ะ
อ้าวนี่ฮะท่านผู้ชม นั่นทำให้เมื่อวานนี้ อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ ก็เข้ามาตอบเพิ่มเติมโดยระบุว่า แสดงว่ายอมรับนี่คือคำสั่งตามนโยบายของรัฐมนตรีจริงๆไม่ใช่จากข้าราชการ อาจารย์เจษฎาระบุว่ามันก็หลงประเด็น อันนี้เข้ามาตอบแสดงความเห็นเพิ่มเติม มันก็หลงประเด็นที่สังคมเรียกร้องครับ เพราะที่ต้องการจะขอคือจำนวนวัน จำนวนวัน งดทำกิจกรรม ข้อเรียกร้องของอาจารย์เจษฎากับหลายภาคส่วนเท่าที่เห็นก็คือ ให้แค่สามสิบวันก็พอ ไม่ต้องใช้หนึ่งปี ซึ่งอาจารย์เจษฎาวงเล็บว่ามันมากเกินกว่ามติครม.เยอะ แล้วการกำหนดว่าอนุญาตเฉพาะกิจกรรมที่เป็นการเรียนการสอน ไอ้ที่กำหนดแบบนี้เนี่ยคืออนุญาต เฉพาะกิจกรรมที่เป็นการเรียนการสอนหรือเสริมหลักสูตร อาจารย์เจษฎาบอกอย่างนี้ กิจกรรมที่ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง จะโดนพิจารณาอย่างไร อย่างเช่นพวกงานปีใหม่ งานวันเด็กงานฉลองจบการศึกษา ผู้บริหารโรงเรียนที่กลัวก็คงให้ยกเลิกทั้งหมด แล้วใครจะกล้าจัด นี่เป็นความคิดความเห็นรวมถึง อาจถ้ามันกินช่วงเวลาถึงหนึ่งปีเนี่ย คนที่แสดงความเห็น เขาก็มีความอาลัย การจากไปของพระองค์ท่านเช่นเดียวกัน แต่คิดถึงความเหมาะสมของเรื่องจำนวนวันเวลา ที่กำหนดถึงหนึ่งปี ซึ่งมันจะข้ามไปถึงตุลาคมปีหน้าเนี่ยท่านผู้ชม มันก็มีประเด็นอย่างเช่นเดี๋ยวพอ ขณะนี้เนี่ยมีการกีฬาสี โรงเรียน อาจจะเกิดความลังเลหรือไม่ประการใด เพื่อป้องกันปัญหา ยกตัวอย่างเช่น กีฬาสีเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้ว ว่าจะต้องแบ่งเป็นสีต่างๆก็จะทำให้โรงเรียนยากลำบากเหมือนกันในการใช้ดุลพินิจ ปกติกีฬาสีก็จะมีสีแดงสีเหลืองสีฟ้า สีม่วง สีเขียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย เป็นความยากลำบากของสถานศึกษาเหมือนกัน ข้อต่อมา ร้านรวงต่างๆซึ่งเขาเตรียมกันแล้ว สำหรับกรณีที่จะมีกิจกรรม มีการตัดเตรียมเสื้อผ้าอันนี้เป็นความเห็นหนึ่งเท่านั้นเอง มันก็มีอีกหลายความเห็น ก็มีความกังวลในภาวะยากลำบากเพราะมันมากระชั้นชิดเกิดขึ้นในช่วงที่ได้ดำเนินการไปแล้ว หมายถึงชุดสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆมันก็เกิดประเด็นขึ้นมาอย่างนี้ อ่าก็เลยเป็นเรื่องที่ อ่าณขณะนี้ ก็เลยยังคาราคาซังอยู่ นี่ฮะท่านผู้ชม เอาประเด็นย้ำก็คือ หนึ่งปี และดุลพินิจ อ่าซึ่งมันยาก ในทางปฏิบัติ อย่างที่บอกเนี่ยนะ เวลาเวลาหนึ่งปีและดุลพินิจ หรืออย่างกรณี เรานึกถึงวันเด็ก กิจกรรมวันเด็กที่จะเป็นไปอย่างที่ไม่รื่นเริงอ่ะ คือสำรวม สงบเรียบร้อย หรือ เอาวันเด็ก นักเรียนเขาอาจจะมีการมาเล่นเล่นดนตรี
ค่ะ
มันก็มีไม่ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ บางทีมีประกวดด้วยนะคะ ประกวดร้องเพลง
อืมวันเด็กอย่างเงี้ย และโดยเฉพาะสำหรับนักเรียนที่อาจจะจบม สาม จบม หก
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ไล่เรียงไปกระทั่งเนี่ยอาชีวศึกษาก็เช่นเดียวกัน วันสำเร็จการศึกษาเนี่ย โดยทั่วไป สำหรับเด็กๆเนี่ยมันก็อาจจะเราจะคิดว่าไม่สำคัญ แต่มองสำหรับเด็กบางทีก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตไง
ใช่ค่ะ ยิ่งจบ ม. หก กำลังจะเข้ามหาลัยแบบเนี้ย
อ่าก็เหมือนจะมีกิจกรรม อ่าส่งท้ายการสำเร็จการศึกษาอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย และช่วงเวลามันหนึ่งปีไง
ค่ะ
อ่าถ้าเป็นกรณีที่อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์บอกคือหนึ่งเดือน ก็น่าจะสมเหตุสมผล ซึ่ง อ่าก็ไม่ได้ฝ่าฝืนมติคณะรัฐมนตรีอะไรเลย เพราะมติคณะรัฐมนตรีเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐ
ค่ะ
ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ และกิจกรรมต่างๆก็ไม่ได้ห้าม เพียงแต่ให้พิจารณาถึงความเหมาะสม
ค่ะ
ปัญหาก็คือในส่วนกระทรวงศึกษาธิการ อ่ามันก็มีข้อกังวลว่าโรงเรียนผู้บริหารจะกล้าไหม ถ้าเกิดความสุ่มเสี่ยงขึ้นมา นี่ไง ก็เลยเกิดเป็นประเด็นทุกผู้ชมคิดเห็นยังไงล่ะ แสดงความเห็น ด้วยสมมติด้วยเรื่องที่เราต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันตรงนี้ก่อนว่าทุกคน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของสมเด็จพระพันปี แต่นี่เป็นกรณีของเด็ก
ค่ะ
และเยาวชนอย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะ